สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมปี 2566 ค่ะขอให้เป็นวันที่ร่ำที่รวยถูกหวยกันทุกคนนะคะนะ มามีมีเรื่องดีๆมาอัปเดตอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่มันนะคะเรื่องนี้เกี่ยวโดยตรงเลยพี่น้องชาวนาเกษตรกรใครปลูกมันสำปะหลังเหมือนมามีบ้างนะคะร่วมกันคอมเมนต์ได้ตอนนี้มีเรื่องที่น่ากังวลค่ะทุกคนค่ะเกี่ยวกับโรคใบด่างนะและก็ราคามันค่ะทุกคนค่ะพุ่งแตะที่5บาทแล้วลำละ5บาทแล้วนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ มาดูรายละเอียดกันค่ะทุกคนค่ะกับเรื่องของวันนี้นะคะสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะรายงานภาวะการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยช่วง 5 เดือนแรกของปีนะคะนะตั้งแต่ต้นปีมานะทุกคน 5 เดือนแรกนะ มีมูลค่าอยู่ที่ 59,638.4 ล้านบาทนะคะซึ่งลดลง 17% ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนก็คือปีที่แล้วนะคะและมีการลดลงต่อเนื่อง 2 เดือนติดต่อกันนะในตลาดจีนค่ะไต้หวันค่ะสหรัฐอเมริกาค่ะเกาหลีใต้และอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งนายบุญชัยนะคะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะคะเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยที่ลดลงเนี่ยนะคะมีปัจจัยสำคัญจากความต้องการของตลาดจีนค่ะที่เป็นตลาดหลักนะทุกคนมีสัดส่วนมากกว่า 60% เลยนะคะหดตัวลงนะ เนื่องจากสาเหตุราคาธัญพืชภายในประเทศจีนตกต่ำนะคะทำให้ผู้นำเข้าชะลอการสั่งซื้อชั่วคราวเป็นการชะลอการสั่งซื้อชั่วคราวนะทุกคนขานะไม่ต้องตกใจเนาะแต่ก็ตกใจอยู่นะ <laughs> เพราะว่าเหมือนมามีเนี่ย มาทำมันใช่ไหมแล้วก็ต้นทุนมันสูงอะทุกคนคือลำมันเนี่ยก็แพงนะคะ และเรายังต้องมาระวังเรื่องโรคเรื่องอะไรการบำรุงรักษาและดินแถวภาคอีสานเนี่ยทุกคนค่ะ คือมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าจะพูดในโซนของบ้านของมามีอ่ะต้องมีการบำรุงหน้าดินที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนาะ แต่ทุกคนขาปัญหานี้นะถูกแค่แบบเป็นช่วงชั่วคราวเนาะ ก็คาดว่าจะเป็นแบบช่วงระยะเวลาสั้นๆนั่นแหละเนาะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมเนาะ ต่อมาทุกคนค่ะนายเติมศักดิ์บุญชื่นนะคะประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมานะกล่าวว่า ราคาหัวมันสำปะหลังในประเทศไทยเวลานี้ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีค่ะจากในช่วงปลายฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะโดยราคาหัวมันสดเนี่ยราคาในวันที่ 10 กรกฎาคมนะปี 2566 ค่ะณโรงแป้งนะคะเชื้อแป้ง 25% เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่3บาท5สตางค์ถึง3บาท50สตางค์ค่ะทุกคนคะต่อกิโลกรัมแม่ได้ราคานี้มามี Oscar ยิ้มเลยนะคะได้แบบ3บาท3บาท50นี่ นะคะนะซึ่งผลจากราคาที่ดีเนี่ยทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่เร่งเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังก่อนฤดูกาลคือเร่งเก็บเกี่ยวก่อนที่อายุจะครบอ่ะทุกคนค่ะและเร่งการเพาะปลูก จนมองข้ามความสำคัญในการรักษาท่อนพันธุ์ที่ดีไว้ ประกอบกับภาวะภัยแล้งยาวนานทำให้ท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้เนี่ยเพาะปลูกเนี่ยนะคะเกิดความเสียหายเกิดภาวะขาดแคลนท่อนพันธุ์ที่ดีและปลอดโรค ทุกคนค่ะคือเราเห็นราคาแบบนี้ก็เร่งใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะคะเนาะ จากราคาที่เคยซื้อกันท่อนละ2บาทถึง3บาทเนี่ยขณะนี้ราคาท่อนมันเนี่ยทุกคนค่ะลำมันเนี่ยไปแตะอยู่ที่พันละ5บาทถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ต่อมาทุกคนค่ะนายเติมศักดิ์กล่าวอีกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีโรคใบด่างค่ะทุกคนค่ะระบาดใน17จังหวัดได้แก่กำแพงเพชรค่ะพิจิตรอุทัยธานีขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อำนาจเจริญชัยนาทฉะเชิงเทราชลบุรีปราจีนบุรีระยองสระแก้วเพชรบุรีและกาญจนบุรีค่ะจำนวน 44,125 ไร่ จากสาเหตุดังกล่าวนะทุกคนจะส่งผลให้ผลิตผลเนี่ยนะคะหรือว่าผลผลิตมันสำปะหลังที่จะเก็บเกี่ยวในปี 6667 เนี่ยก็จะทำให้มีปริมาณลดลงค่ะทุกคนลดลงอย่างมากเลยนะคะและไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลยนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นโรคนี้คือมันจะกินทั้งไร่แหละทุกคนค่ะนะพรึบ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 ไปเลยนะเสียหายจริงๆและในตอนนี้นะคะทุกคนค่ะนายธีระได้กล่าวอีกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยโรงงานสำปะหลังในภาคอีสาน 23 โรงเนี่ย ไม่รับซื้อมันสำปะหลัง1,089นะแม้ว่าจะได้ผลผลิตสูงก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งเนี่ยค่อนข้างต่ำค่ะเวลาโรงงานเราเนี่ยนำมาผลิตเป็นแป้งน่ะหรือเป็นมันเส้นน่ะจะได้ต่ำมาก และที่สำคัญเนี่ยเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคพอมีเรื่องโรคใบด่างเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะพบการระบาดทั้งแปลงนานไงและจะเป็นแหล่งรวมโรคอื่นๆอีกด้วย ทุกคนค่ะก็กังวลนะ ตอนนี้มามี Oscar ก็ซื้อลำมันอะแทบจะไม่ดูเลยว่า มันพันธุ์อะไรแล้วนะทุกคนค่ะนะ เนาะเราต้องทำแบบเป็นคุณภาพนะเราต้องผลิตนะ สร้างคุณภาพนะทุกคนเนาะถ้าเป็นแบบนี้ก็ นะเสียแรงเสียเวลาเสียต้นทุนเสียเงินเปล่าเนาะ ทุกคนค่ะมามีก็ได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ร่วมกันคอมเมนต์และกดติดตามมามี Oscar ไว้ด้วยมามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย